เมื่อจิตได้สร้างตัวเองจนปรากฏเป็นจิตที่มีคุณค่าขึ้นมาแล้วความสำคัญต่างๆภายในจิตที่เที่ยเกาะเที่ยยึดส,นนสิ่งนั้นบอกเป็นคุณค่าสิ่งนี้บอกเป็นของดีมันก็ค่อยๆจางลงไป ตามคุณภาพของจิตที่ค่อยขยบตัวอย่างด้วยความมีคุณค่าขึ้นไปดยลำหนับเช่นเดียวกันหากจิตไม่รับการอบรมอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏภายในตัวเองเลยจิตก็ต้องคว้านุนคว้านี้เป็นธรรมดาไม่ว่าจะเป็นใครความรู้สูงต่ำมากน้อยน,นี้เป็นอะไรก็ตามจะต,ต้องเป็นในลักษณะเดียวกันเพราะสิ่งที่พาให้เป็นอยู่กับใจ สำคัญนั้นนั่นเป็นจะดีนะอันนี้จะดีอย่างนี้ลอกอยู่ทั้งวันทั้งคืนเพราะไม่มีจิตไม่มีความเป็นตัวของตัวเ mm. มื่อได้รับการอบรมให้รู้ว่าสิ่งใดเป็นสาระอันใดไม่เป็นสาระอันใดเป็นสาระมากน้อยอันใดไม่มีสาระเลย อบรมไปอย่างนี้โดยลำดับจิตก็สร้างสาระสำคัญขึ้นมาภายในตัวและยอ่อมทราบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทราบมาเลยได้โดยลำดับ่จึงสอนให้อบรมจิตใจคือชำระ สิ่งที่มันมีคุณค่าและทําจิตให้อับเฉาทําทจิตให้ไม่มีคุณค่าหาราคาไม่ได้นั่นออกไปเพื่อจิตจะได้มีคุณค่าขึ้นภายในตัวโดยลำดับเมื่อสิ่งที่มันมีคุณค่าเหล่านั้นค่อยหายค่อยจางไปนักปราชญ์ทั้งหลายท่านถือจิตเป็นสำคัญมากทมก็ประกาศออกมา ว่ามาโนปุพังคมาธรรม,มามาโนเสษฐามาโนมายาทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำ,ำเร็จแล้วโดยใจนะคือขึ้นใจเป็นทำคัญจางพาสักิแสดงธรรมแก่พระส,ส,รรระสารีบุตรก็เช่นเดียวกันทำทั้งหลายเกิดจากเหตุเมื่อจะดับก็เพราะดับเหตุก่อนผลก็ดับไปเองมีพูดถึงมหาเหตุ มหาเรื่องหมายถึงใจดวงนี้ผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดว่องไวอย่างพระสารีบุตรก็ทราบมหาเหตุได้ทันทีจับความจริงขึ้นได้ในขณะนั้นที่เรียกว่าสําเร็จพระโสดาบันคือจับหลักความจริงได้อย่างมั่นใจคือยึดหลักได้หายสงสัยในการที่จะ ต้องสอสแบแสวงหาอะไรต่ออะไรอีกนอกจากจะสอสแบแสวงเพื่อทำขั้นสูงเพื่อหลักอันแน่นหน,นามันคงยิ่งกว่าที่ได้แล้วนี้ขึ้นไปเท่านั้นจึงต้องเรียนถามพระอาษช,าชิมาท่านอยู่ในสำนักใดใครเป็นครูในการของท่านเมื่อได้ทราบแล้วก่อ้ทัพทวนบริษัทปริวาร250คนไปศึกษากับ อบรมกับพระพุทธเจ้านี่คือได้หลักใจอันแน่นอนไปแล้วในภูมิเบื้องต้นคือโสดาบันนี้หมายถึงเป็นผู้ได้หลักใจอัจฉริะศรัทธาจะยึดหลักที่เป็นความจริงได้ไม่สงสัยเป็นอัจฉริะศรัทธาคือความเชื่อมั่นเมื่อไปถึงพระพุทธเจ้า แล้วบรรดาบริษัทบริบารที่ไปด้วยกัน250คนมาต่างก็ได้สําเร็จนอกผลนิพพานไปด้วยกันทั้งหมดยังเหลือภาษาลีบุตรและพะโมคันลาปรากฏว่า7วันพโมคันลาได้สาเร็จภาษาลีบุตร15วันเพราะเป็นผู้ห้ครวนเหตุผล,ผลภูมิกว้างในสําเร็จนี่คือสําเร็จความมีคุณค่ามาหาศาลขึ้นภายใน,ในใจิตใจนั่นเอง มันจะสำเร็จเรื่องอะไรหรือตัดขาดจากสิ่งจอมปลอมทั้งหลายที่มีเคยมีอยู่ภายในใจิตใจให้สลายตัวออกไปโดยสิ้นเชิงเหลือแต่คุณค่ามหาศาลคือใจที่บริสุทธิ์เตรียมเท่านั้นใจนี้ถ้าไม่ชำระต้นเหตุไม่ชำระเรื่องแห่งความก่อกรวนเรื่องแห่งความท่องเที่ยว ออกจากตนเสียงอไรใจนี้จะเป็นคงจักหมุนติ้วอยู่กับพบก,กับชาติกับความเกิดแก่เส็บตายพบน้อยพบใหญ่หมุนติ้วอยู่กับกิเลสตัณหาหอารมะพูดสรุปความแล้วลงแล้วเรียยวกาหมุนติ้วอยู่กับทุกตลอดกายหาเวลาที่จะหลุดพ้นไปไม่ได้หากไม่ชำระสาเหตุเหล่านี้เสีย การชำระสาเหตุที่จะตาให้ยังง่ายตาเกิดหรือพาเป็นตัวกงจักนี้จึงต้องทุ่มเทกำลังความสามารถสติปัญญาลงทุกด้านให้เหมาะสมกับการแก้เหล็ความยากความง่ายเราความยากความลำบากเราไม่ถือมาเป็นมุอศัรร์ยิ่งกว่าเหตุผลที่จะแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอยู่ภายในใจนี้ออกได้ด้วยวิธีใดจะต้องพยายาม ให้เป็นไปตามวิธีนั้นเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีทางที่จะแก,ก้กิเลสไม่ได้เพราะเป็นเช่นนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีนอกจากเราจะดำเนินตามวิธีที่จะแก,ก้กิเลสได้นี่เท่านั้นนะเมื่อเหตุผลลงในจุดนี้แล้วจะหลีกเลี่ยงไปทางอื่นไม่ได้ก็ต้องก้าวเดินไปตามนั้นดังนั้นบรรดาท่านผู้ปฏิบัติมาก่อนมีภาษาบอกทั้งหลาย ซึ่งได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้วด้วยดีมาดำเนินผู้ยากท่านก็ยินดีในการประพฤติปฏิบัติของท่านผู้ง่ายเท่ากับยินดีในการดำเนินไปตามผลนิสัยของท่านเพราะผู้ยากผู้ง่ายมีดังคิดป,ปาพิญญาท,ทุกขาปฏิปทาทันทาพิพญญานึ่งนี้เป็นต้นคือทั้งปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้านี่ คือว่าผูดดำเนินยากลําบากไม่ได้มีมาเฉพาะครั้งเหล่านี้เท่านั้นผู้ปฏิบัติยากลําบากผู้ง่ายมีมาตั้งแต่ครั้งกุตกายูีแล้วท่านยกบุคคลไว้สี่ประเภทเหมือนกันสุขาปฏิปทาคิดปาพิญญาทั้งปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เลยได้เร็วนี่จำพวกหนึ่งสุขาปฏิปทาทันทาพิญญา ปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้านี่ประเภทหนึ่งทุกขาปฏิบัติหามีสองประเภทหรือไงลืมลวคือทั้งปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้านี่ประ,ประเภทหนึ่งปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็วนี่ประเภทหนึ่งเ้าจะมีสองประเภทเลยลืมเมื่อเราสรุปความลงแล้วก็มีทั้ง การปฏิบัติลำบากทั้งปฏิบัติสะดวกเพราะกิเลสมีประเภทเดียวกันกิเลสประเภทที่เหนียวแน่นแกนกิเลสทั้งหลายมันก็มีที่จะต้องได้ทําด้วยความยากความลำบากที่เราจะเอากบไปสายไม้ทั้งต้นแบบรูปคำคำกิเลสเหล่านั้นก็มีทางที่จะหลอกออกแม้แต่ผิวหนังก็ต้องขุดค้นกันลงอย่างเต็มที่ฟาดฟันกันลงจนจะไม่มีอะไรเหลือเลย ถึงขนาดนั้นกิเลสถึงจะบุดลอยออกไปได้ถ้าถึงขั้นที่ละเอียดเราจะไปทำอย่างนั้นก็ไม่เหมาะสมก็ต้องทําตามความละเอียดของกิเลสปัญญาละเอียดกิเลสละเอียดการพิจารณากันก็มีส่วนละเอียดเรียกว่าเบาเหมือนกับสายกบเป่นแผงกระดาษไม่ใช่สายกบไม้ทางตน ฟันไม้ท้งต้นถากไม้ทางต้นก,กับสายกบับสายกบกระดานนี่มันผิดกันกระดานมันเป็นรูปสําเร็จมาแล้วเพียงสายกบเข้าไปมันก็น่าดูใช้ได้ไม้ทั้งต้นเราจะเอากบไปใส่มันดูไม่ได้คนฟันต้องฟันคนถากต้องถากที่ไหนโคตรงอฟวันลงจนดัดออมามันตรงหนักมือเหมือนก็จะไม่มี ชิ้นที่เป็นสาระเหลืออยู่เลยเมื่อถักได้สัตวดในส่วนแล้วก็สวยมาจะใส่กบก็ขวดการปฏิบัติเมื่อถึงมันอยู่ในขั้นลำบากเราจะไปทำเอาอย่างสะดวกสบายอาจจะความขี้เกียจขี้คาดไปช่วยแก้กิเลสมันก็ไม่มีทางนอกจากเป็นการไปช่วยเสริมกิเลสเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเพราะกิเลสชอบความเกียจค้านความเกียจค้านเป็นเครื่องสนับสนุน แต่ความขายันเป็นเรื่องของกิเลสกลัวฉงใดกิเลสจะกลัวเราก็ต้องนาเข้าไปสู้ไปทํานี่ถึงจะถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจา้าเมื่อความพอใจมีอยู่แล้วจะยากลำบากเพียงใดก็ไม่เห็นถือว่าเป็นอุปสรรคไม่ถือเป็นภาระเรื่องหนักใจต่างๆนอกจากความบุบบืนเท่านั้น ที่จะให้รู้ให้เห็นจะยากลําบากจะ,จะให้รู้ให้เห็นโดยถ่ายวยีดีความพอใจมีแล้วจะยากมันก็ง่ายคือทําด้วยความพอใจมันเป็นไปได้ด้วยกันเท่านั้นแต่ถ้าเอาเจ้าความขี้เกียจอ่อนแอน,นี้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะทําให้งานนันเลี้ยวไหลไปหมดไม่เป็นท่าเลยเราจึงควรระวังเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้ชัยชนะ หรือเป็นผู้แพ้ในสงครามระหว่างกิเลสกับจิตหรือกิเลสกับธรรมถ้ามีผู้อื่นใดที่จะมาหยิบยื่นชัยชนะให้แก่เราโดยที่ไม่ต้องทําความภาคเพียรอะไรให้จำบักทัวมมีเราเท่านั้นที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะสำหรับตัวเราอันนี้เป็นอตาอตาหิออตโนนาถูแท้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านสอนไว้ยังว่าตุมเห้กิตจังอาตัดปังอาขาตาโลตถาคตานการประ,ประกอบความเพียรเพื่อแก้ทีเล็ทั้งหลายเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายต้องทําเองพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเพียงผู้ชี้บอกแนวทางให้เท่านั้นหรือผู้หยิบยื่นเครื่องมือให้เราไปทํางานเองเพ่งหยิบยก หยิบยื่นปืนให้ต่อสู้ฆ่าสัตจเปืนก็หมายหมายถึงสตตาวิยาสติสมาธิปัญญานี่เองจะหมายถึงอะไรเครื่องมือฆ่ากิเลสศาสตร์าาวุเพื่อฆ่ากิเลสก็มีอันนี้เราจะนําทําเหล่านี้ไปปฏิบัติต่อกิเลสอย่างไรนั้นเป็นอุบายความยยบคายหรือสติกําลังความสามารถของเราที่จะเข้าต่อสู้สงคราม วยความอาถราชชานไทยด้วยความเฉลียวฉลาดมากน้อยเพีงยงไรเป็นเรื่องของเรายอดถึงความแพ้ความชนะถ้าเราด้อยสติปัญญาจับทาความเพียรพี่เหลืก็ทับถมเราเราก็แพ้ถ้าเรามีความอาถารรฉลาดชานไทยคล่องแคล่วแกวกาด้วยสติปัญญาแหลมคมก็สามารถ จะทำลายกองกิ่เลสอ,อาชวะทั้งหลายซึ่งเป็นค้าสิกนั้นให้ราบไปได้ไทชนะก็เป็นข้องเรล่าเรื่องมีอยู่เท่านี้แต่ละคนละคนเป็นเรื่องที่จะช่วยตัวเองหิ่งวาราสุดท้ายเราจะหวังพึ่งใครไม่ได้อยากมิสหายอะไรก็แล้วแต่ในลัษกษณะกันเชียอมไหลก็สักแต่ทำให้เป็นอารมณ์ ยุ่งเหยิงวุ่นวายก่อกวนทางเดินของเราให้ขัดข้องยุ่งเหยิงไปเท่านั้นไม่ใช่เป็นสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องบุกเบ,บิกทางให้เราไปได้วยความสะดวก,กายสบายใจที่เรียกว่าสุขตุสิ่งที่จะเป็นสุขตุต่อเราโดยเฉพาะนั้นก็คือความภาคเพียรของเราที่หวังพึ่งตนเองด้วยสติปัญญากระทาความเตยมของเรามีเท่านีน้ที่ผู้ที่จะเอาช,ชนะให้จิตหลุด พ้นไปจากสิ่งจิตขวางทั้งหลายที่ท่านเรียกว่ากิเลสกิเลสต้องใช้สติปัญญาของเราให้เต็มผูกถาาขันพระพุทธเจ้าท่านทำไมรู้เท่ารู้ถัดคำว่าธาตุของพระพุทธเจ้ากับธาตุของพวกเรา ขันของพระพุทธเจ้ากับขันของพวกเราเป็นขันประเภทเดียวกันเป็นธาตุประเภทเดียวกันความโง่ก็เป็นโง่ประเภทเดียวกันความยึดถือในธาตุในขันก็เพราะอำนาจของกิเลสเช่นเดียวกันสติปัญญาที่จะนำมาใช้เพื่อแยกแยะธาตุขันเหล่านี้ซึ่งเป็นความผูกพันกับจิตใจหรือใจไปผูกพันกับสิ่งนี้แล้วเอาความร้อนมาถู่ตัวเองก็ เหมือนเหมือนกันกับครั้งพุทธ,ทธการเราจะแก้ด้วยวิธีใดสติปัญญาก็พระพุทธเจ้าท่านแก้ได้ด้วยพระสติปัญญาเราจะเอาอะไรมาแก้ทํำไมพระพุทธเจ้าทรงรู้ได้เห็นได้และถอดถอนตนออกมาได้จากสิ่งทั้งหลายที่เป็นภาระอันหนักหน่วงนั้นได้แล้วขันของเราหนักมากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเพียงไรก็เท่ากัน ทำไมเราจะสลัดปัดทิ้งสิ่งเหล่านี้ด้วยสติปัญญาของเราไม่ได้เราเป็นศิถาคตที่ทรงสั่งสอนความเฉลียวฉลาดให้แล้วที่นี่ทุ่งหมแก่เราขึ้นเป็นพุทธบริษัทที่จะนำมากำจัดสิ่งที่เป็นคาสึกดังที่พระองค์ได้เคยกำจัดมาแล้วทำไมเราจะกำจัดไม่ได้นามของคำว่าพุทธบริษัทจะหมายถึงใครท่านหมายถึงเราที่เป็นชาวพุทธและปฏิบัติตามพระองค์อยู่เวลานี้ พุทธิเอก้าเข้าสู่สงครามแห่งกองทุกข์ทั้งหลายทั้งกองทุกข์ในธาตุในขันธ์ทั้งกองทุกข์ของกิเลสที่รู้ความรู้เท่าไมา่ถึงการมันก็มีอยู่กับเราใครจะเป็นผู้ลบใครจะเป็นผู้รู้ใครจะเป็นฝ่ายแพ้่ฝ่ายชน,นะถ้าไม่ใช่เราคนเดียวนี้ไม่มีใครเป็น ความแพ้เป็นของดีเมื่อไรแต่เขาเล่นกีฬาแพ้เขาย,ยังเสียหน้าเสียตาอับอายขายขีหน้าคุณงอะเราแพ้กับกิเลสนี้เคยแพ้มาตั้งกับต่างกันจนกระทั่งพอรู้จัก,จกเยียงสาภาวะตามหลักคำตังสอนพระเจ้าแล้วมารบกับกิเลสย,ยังจะแพ้กิเลสอีกแล้วก็ขายหน้าขู่นอกจากขายหน้าตัวเองแล้วก็ขายหน้าขู ทราตถาคตคือผู้แกล,กล้าสามารถผู้อาจหารผู้ชนะในสงครามอันใหญ่หลวงได้แก่สงครามแห่งวัตจักรทรงสลัดปัดทิ้งทำลายกงจักรแห่งวัตจักรจนคิบหายวายพวงไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ล้วนๆนี่คือตถาคตซึ่งเป็นแม่ทัพของพวกเราเราที่เป็นทหารเอก แห่งศาสดาผู้ทรงนำว่าศาสนาเอกเราจะดำเนินอย่างไรจึงจะชื่อว่าดำเนินตามรอยแห่งครูเพื่อชัยชนะถ้าไม่ดำเนินด้วยความขยันไม่ดำเนินด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเราเราจะเอาอะไรไปเพื่อควาเพื่อชัยชนะมีสติปัญญานี้เท่านั้นที่จะสามารถอาจเอื้อมนำชัยชนะมาสู่เราได้ ส่วนความโง่เขลาวาปัญญามีมากเพียงไรก็เป็นกลุ่มของทีเละที่จะมารุมจิตรุมใจของเราให้เกิดความเดือดร้อนอยู่ตลอดไปและหาทางออกไม่ได้แพ้ไปตลอดสายความแพ้เขาเล่นกีฬาก็เขาก็อับอายไม่มาแพ้อายที่เี่เราแพ้ที่เละจะ มีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงมาจากไหน,น,นกิเลสเป็นของมีหน้ามีตา,ตาด้วยหรือจึงจะต้องการเป็นบริษัทบริวารของกิเลสเพื่อใช้ชนะธรรมคือความดีอันเลิศทั้งหลายซึ่งมีอยู่ภายในจิตของเราดวงนี้เช่นเดียวกับกิเลสเป็นผู้ปกครองจิตนี้อยู่ตั้งแต่กิเลสปกครองเรามาเป็นความสุขความจเจริญมากน้อยเพียงไหนผลที่ปรากฏเพราะ กิเลสปกครองใจนั้นเป็นอย่างไรบ้างที่แสดงให้เห็นอยู่ชัดๆก็มีแต่เรื่องความโลภความโรกรธความหลงความรุ่มร้อนภา,ายในจิตใจนี้เท่านั้นที่เป็นผลแห่งความปกครองของกิเลสแต่เรื่องของธรรมมีมากน้อยที่เข้าคุ้มคุ้ครองจิตใจของเรานี้มีแต่ความสงบเย็นใจไปโดยลําดับลำดับเราพอจะเห็นได้ชัดว่าคุณ,ณธรรมคุณค่าแห่งธรรมกับ เรื่องของทิเด็ดคิดกันมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นการเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งแล้วที่เราจะค่้ควรเลือกเฟน้นสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นภัยให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นภัยอย่างถึงใจสิ่งที่เป็นคุณก็ให้ถึงใจด้วยความเป็นคุณแล้วพยายามบำเพ็ญพยายามต่อสู้ด้วยสติปัญญาอย่างถึงใจเช่นเดียวกัน เมื่อต่างอันต่างถึงใจกิเลสซึ่งอยู่ในใจแล้วจะทนอยู่ไม่ได้สติปัญญาก็ถึงใจความภาพเพียงก็ถึงใจเมื่อถึงใจย่อมถึงกิเลสนี่ต้นทางที่ให้เกิดเรียรับชัยชนะมีอย่างพระพุทธเจ้าและสาวกก็เหมือนกันถัดดูในสกุลใดก็ตามตามประวัติคำว่าสกุลศักด์แต่ว่าเท่านั้นพอก้าเข้ามาสู่ ความเป็นลูกศิษย์ตาาคตนแล้วมีแต่ตั้งหน้าสู้โดยถ่ายเดียวเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่หมายปาชาล้มลงที่ไหนเป็นปาชาที่ไหนก่อนที่จะล้มลงไปเป็นปาชาเพราะให้ได้ชัยชนะในสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมจะก่อนได้เป็นผู้ครองมหาสมบัติภายในติตใจนี่เป็นสิ่งที่พึงหวังอย่างยิ่งของพระสาวกเพราะฉะนั้นจึงได้เป็นสังฆังสน,งนังกชามิของพวกเราด้วยความสู้เพื่อ เอาชัยชนะอย่างไม่หมายป่าช้านี่ทางนี่คือทางเดินเพื่อชัยชนะของผู้จะไม่มาก่อพบก่อชาติขอความทุกข์ความทรมานแต่ตนตอบไปให้ยืดยาวนานต้องเป็นผู้เห็นไถ่ต้องเป็นผู้มีสติสตังระมัดระวัง รักษาจิตใจของตนเสมออย่าให้สิ่งที่มัวหมองเข้ามาเกี่ยวข้องผัวพันอันเป็นของไม่ดีมาแต่ไหนแต่ไรเรากใใ็พอทราบแล้วอย่างประจับใจการแก้จิตใจให้หลุดพ้นไปโดยลำดับนั้นคือการสร้างคุณสมบัติของใจขึ้นให้เด่นภายในจิตใจของตนจนกระทั่งเด่นขึ้นอย่างเต็มที่ สิ่งใดที่เป็นสมมุติซึ่งเคยซึมซาบอยู่ภายจิตใจก็เป็นอันว่าหมดไปเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนวนี่แหละคือชัยชนะอย่างเต็มที่ในศาสนาตถาคตของเราก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะมาแล้วสาวกอราทหารทั้งหลายได้ชนะมาแล้วด้วยวิธีการอันใด วิธีการอันนั้นก็เลยมาสอนพวกเราให้ได้อ่านได้ได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามอยู่ขานาดนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องตามหลักศาสดาและสาวกท่านอั้นอยู่แล้วทําไมจะแก้กิเลสไม่ได้ก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าให้หนุนกําลังเข้าไปเรื่อยๆส่วนที่แก้ได้แล้วเราก็ากรทราบชัดๆที่ยังไม่ได้ก็จะต้องได้ด้วยวิธีการที่เราเคยแก้มานี้ ไม่มีวิธีการอื่นใดที่จะแจ้กิเลสได้นอกจากวิธีการที่เคยดําเนินมานี้ซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วนี้เท่านั้นแต่แจ้กิเลสได้ตั้งแต่ต้นจนอวสานไม่มีกิเลสเหลืออยู่ภายในใจเลยแดนนิพพานนั้นกลางวานอยู่ภายในความรู้ของเราทุกๆรูปทุกๆนามแทรกซ้อนอยู่กับกิเลสท่านเองไม่อยู่ที่ไหนเป็นแต่เพียงว่ากิเลสมันออกหน้าต่อไปกิเลสก็ล้าหลัง ถ้าสติปัญญาถันล้าหลังแล้วก็สลายที่้ายมารวมกันหมดป่าช่างวิเลสคือที่ไหนที่เผาศพของกิเลสคืออะไรเครื่องเผาเสร็จศพของกิเลสคืออะไรก็คือปัญญาสติปัญญารัทธาความเทียงป่าช่างกิเลสที่ไหนกิเลสมันเกิดอยู่ที่ไหนป่าช่างมันก็อยู่ที่นั่นเนี่ยอยู่ที่ใจเผากันที่ใจนั่นเนี่ย คิดหายไปที่ใจคิดหายไปด้วยปัญญาตะปะทรรมเนี่ยแปลว,ว่าไฟเผากิเลสตะปะคือความรุ่มร้อนรุ่มร้อนกิเลสเผากิเลสจนรุ่มรุ่มร้อนจนตายไปอยู่ที่ใจเนี่ยที่ว่าพระนิพพานนั้นกลางวานอยู่ภายในจิตใจของเราทุกคนเป็นแต่เพียงว่ายัางไม่ได้เปิดความกลางวานนั้นสิ่งที่ปกปิดกำบางความกลางวานนั้น ออกอย่างเต็มที่เต็มฐานเท่านั้นความกังวานจึงสแสดงตัวออกมาไม่ได้ความกังวานของจิตที่บริสุทธิ์ซึ่งเรียกว่าสาวัตทิเสสันิพานนี้กังวานทั่วแดนโลกธาตุหาที่กำหนดกฎเกณฑ์หาขอบเขตบริเวณไม่ได้เพราะไม่มีสมมติอะไรที่มากีดกั้นธรรมชาติอันนี้ ท่านจึงเรียกว่าทมเหนือโลกเหนือขอบเหนือเขตของสมมตินิยมอะไรทั้งสิ้นคือใจที่บริสุทธิ์นี่แหละจากนั้นก็กลายเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ขึ้นมาพูดมาทำบริสุทธิ์ก็ได้ใจที่บริสุทธิ์ก็ถูกไม่มีอะไรแย่งกันสิ่งที่มาแย่งก็ได้แก่สมมุติได,ด้แก่กิเลสเท่านั้นที่จะมาแยงา่งมาเกิดรบหรือมาเกิดฆาสศึกัาเมื่อฆาสศึกหมดแล้วก็ไม่มีอะไรแยง่ง แต่ว่าอะไรก็ว่าได้ไม่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาอยู่อย่างอิสระอย่างสบายสบายไม่มีเรื่องนะีเลยนี่แหละท่านเรียกมหาสมบัตินิพพานสมบัติกับมหาสมบัติก็อันเดียวกันพยายามขุดค้นขึ้นมาให้ได้มีอยู่กับธรรมชาติที่รู้ด้วยกันทุกคน สิ่งที่ปกปิดกำบังนี้เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ด้วยความภาคเพีมรตามหลักธรรมด้วยการสอนไห้พึงกลืนน่านำไปพิจารณา,าแล้วฟิกตัวก็เดยลนดับสิ่งที่เรามุ่งหวังมาเป็นเวลานานจะปรากฏขึ้นในจุดแห่งความรู้นี้แห่งเดียวเท่านั้นไม่มีที่อื่นใดเป็นที่แสดงออกแห่งความพึงใจคึงขอยุติการแสดงเพียงเท่านี้